ปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวในช่วง Green Season จังหวัดพังงาครับมีการนำเสนอแคมเปญนะครับที่เรียกว่าคือ West Venture เป็นการท่องเที่ยวรูปแบบการผจญภัยครับเที่ยวได้แบบไม่กลัวฝนเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นเดือนกรกฎาคมพังงาไม่ต้องคิดครับฝนแน่นอนระนองพังงาภูเก็ตฝนแน่นอนนะครับกิจกรรมการท่องเที่ยวอาทิการล่องแก่งขับรถ เอ ที วี การเล่นเซิร์ฟโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยนะครับแก่นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวจังหวัดพังงาพังงาเป็นจังหวัดที่จากประสบการณ์ในการเคยไปนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติมากกว่าคนไทยประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ ซึ่งแปดสิบนี่คือต่างชาติทุกชาตินะก็จะเป็นยุโรปหรือว่าเป็นเกาหลีบ้างคนไทยไปเที่ยวพังงาก็น้อยฉะนั้นต้องไปเที่ยวพังงานะครับไปเที่ยวพังงาเลย
ส่วนที่สุราษฎร์ธานีครับก็ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดและมีกลุ่มเสี่ยงต่อการก่อเหตุรุนแรงในชุมชนและก็เน้นในการสังเกตอาการเกิดธาตุแข็งแรงของผู้ป่วยกลุ่มนี้ด้วยซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีรศักดิ์เรืองวัชรินทร์ก็บอกว่าตอนนี้นะกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชยาเสพติดนั้นอาจจะมีความเสี่ยงสูงในการไปก่อเหตุรุนแรงในชุมชนซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดและอำเภอเองเนี่ยก็มีการสร้างความร่วมมือกับชาวบ้านในชุมชนและก็บุคลากรทางการแพทย์ให้เฝ้าระวังคัดกรองพฤติกรรมเสี่ยงเพื่อเข้ารับการรักษาซึ่งสามารถสังเกตอาการเกิดธาตุตกแต่งก็คืออาจมีอาการหลอนไม่หลับไม่นอนเดินไปเดินมาพูดจาคนเดียวมีความเสียและไม่ยอมหวาดระแวง
เอาใจบาทหลวงพ่อกันเร็วเดี๋ยวฟังนู้นที่หลัง เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวมา เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวหลวงพ่อเอาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวออกทางนู้น เอาหลวงพ่อมาหลวงพ่อมาเร็ว เอาใจหลวงพ่อแป๊ะ
แก้ว นะครับแล้วก็มีที่สุราษฎร์ธานีอย่าง
พาหลวงพ่อมาหน่อย
ก๋วยเตี๋ยว ปู
ไม่มีอะไรนี่หลวงพ่อ
อันนี้เป็นอีกเมนูแล้วก็
ไม่ เด็กยังไม่ได้บิน
ที่กินนะครับคือ
ถ้ามาวัดระหว่าง
ต้มเขียวหวาน
เด็กๆยังไม่ได้บิน
ไม่แน่ใจนะครับที่สำนักงานเขตนะครับ
ระหว่าง
ทีนี้ไปดูเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรากันบ้างแล้วกันนะครับเยาวชนไทยจากห่างไกลระดับโลกนะครับคว้าเหรียญทองสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศข่าวดีๆแบบนี้ต้องนำเสนอครับผมก็เด็กชายดวินกิจโอลานกิจเจริญครับนักเรียนชั้นม หนึ่งนะครับโรงการห้องเรียนพิเศษนะครับที่โรงเรียนตากวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับผมได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนประเทศไทยนะครับเข้าร่วมเวทีการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติครั้งที่สี่ครับระหว่างวันที่เก้าถึงสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับที่ทางมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับและน้องดวินกิจก็ได้คว้ารางวัลเหรียญทองนะครับและก็เป็นรางวัลพิเศษครับก็คือรางวัลคะแนนรวมสูงสุดอันดับสามก็คือ Third Absolute Winner นะครับจากผู้เข้าร่วมเนี่ยยี่สิบสามประเทศทั่วโลกครับสร้างชื่อเสียงและก็ความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยนะครับจึงเป็นข่าวที่เราขออนุญาตในการแสดงความยินดีกับเยาวชนไทยที่มีความสามารถแบบนี้ครับ ครับสวัสดีครับ
อืมจริงๆเด็กๆเนี่ยคงจะมีความใฝ่ฝันอยากจะได้รางวัลอะไรแบบนี้บ้างนะ
ให้ให้ให้โอกาสวิชาการ
เออใช่รางวัลรางวัลอะไรก็ได้แบบ
จริงๆฝากไว้ที่คุณพ่อคุณแม่อันนี้เราไม่ได้ผมยังไม่เป็นคนที่เป็นพ่อคนเลยนะแต่คิดว่าถ้าเกิดลูกๆเขาชอบอะไรก็อาจจะลอง
สนับสนุน
แต่ต้องบอกว่าแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันบางทีลูกอาจจะชอบกิจกรรมที่เป็น
ระวังรถครับระวังรถ
ไม่รู้ว่าน้องเขาเล่นหรือเล่นอะไรหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสนับสนุนด้านวิชาการ แต่ชอบนะครับก็